สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทานขนมโบราณนะครับผมเขาเรียกว่าขนม pong neng นะครับผมนะ มาชมด้วยกันเลยเนาะมารีวิวเพื่อนชมครับไม่ได้ทำเองนะครับผมนะ นะครับ อาจารย์เขาทำอาจารย์ที่สอนมานะครับสอนสื่อมา ทำขายตั้งแต่สมัยยัง เริ่มเรียนมาต้นเลยครับผมนะ ตอนนี้เป็นรุ่นลูกนะ รุ่นลูกอาจารย์เขาทำเนาะ เรียกว่าขนม pong neng นะครับทุกท่านเคยทานไหม นะครับ จะใช้ไม้ เขาเรียกว่า ไม้ตะเกียบเนาะนะครับ ข้างใน ก็จะมีไส้ จะเป็นไส้กรอก หรือว่าเป็นหมูย่อนะครับผมนะ จะชุบแป้ง ในของในตัวแป้งก็จะเป็น จะมีแป้งสาลีแป้งเท้ายายม่อมนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็แป้ง ข้าวเจ้านะครับผสมกันสามแป้งเนาะ ใส่น้ำตาลใส่กะทินะครับผมนะ ใส่เกลือนะครับปรุงรสเข้าด้วยกันเนาะ คลุกเคล้าเข้าให้ดีนะครับผมนะ ตั้งน้ำไฟร้อนๆนะครับแล้วก็ใช้ตัว ไส้กรอกหรือว่า ตัว หมูยอนะครับชุบทีละชั้นนะครับ อันนี้ข้างในข้างในน่าจะเป็น ห้าชั้นนะครับถึงจะได้ลูกขนาดนี้เนาะ มารีวิวให้เพื่อนชมครับมาทานขนมด้วยกันครับ เหมาะกับจะทานกับกาแฟ กาแฟร้อนชาร้อนนะครับหรือว่าเครื่องดื่มร้อนทุกชนิดนะครับ หรือว่าเป็นขนมเบรกบ่ายเนาะหรือว่าเป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับได้หมดนะครับผมนะ หรือจะเป็นสมูทตี้จะเป็น โยเกิร์ตนมอะไรพวกนี้ครับได้หมดครับผม มาทานด้วยกันครับอร่อยกันเลยครับผมนะ ได้ซื้อมารีวิวให้เพื่อนชมเนาะ ชวนเพื่อนทานเลยครับผมนะ เป็นขนมโบราณอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อร่อยถูกใจแน่นอนครับเด็กๆนี่ชื่นชอบมากเลยนะครับผมนะ โอ้วางเหลื่อมๆเนาะ อย่างนี้ครับผม มาครับท่านครับผมทานด้วยกันครับ อร่อยแน่นอนครับผมนะอยากให้ทุกท่านได้ชิมด้วยกันเนาะอาจจะมีขายทุกจังหวัดนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่ไทยลาวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็ ลองทำทานเองนะครับลองเข้าไปดู ใน โซเชียลนะครับว่า เขามีสูตรอะไรบ้างนะครับผมนะที่ผมมานี่ก็พูดมาก็เป็น สูตรคร่าวๆนะครับสามารถทำกินทำขายได้เลยนะครับผมนะ มาครับท่านครับผมทานด้วยกันครับ คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมนะครับผมนะครับ มาครับทุกท่านครับผม อร่อยกันเลยครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับผม สวัสดีครับ